ทำไมมันเยอะแยะแบบนี้ล่ะครับคุณย่า
ไม่เยอะหรอกจ้ะลูกนี่นะวันนี้ยังขาดซุปหอยนางรมสูตรเกาหลีนะเดี๋ยววันหลังย่าทำให้กินนะ
แล้วทำไม ต้องเป็นเมนูหอยนางรมด้วยครับ
อ้าวก็หอยนางรมเนี่ยนะมันมีแร่สังกะสีคือช่วยเพิ่มความปึกปังไงล่ะเผื่อว่าเอกกับหนูออนน่ะจะได้มีเหลนให้ย่าอุ้มเร็วๆไง นะ อ้าวทำไมอ่ะเอกไม่อยากกินเหรอ
คือผมเพิ่งนึกขึ้นได้ครับว่ามื้อกลางวันที่คุณย่าทำให้ผมยังแน่นท้องอยู่เลยครับ คือ ผมขอตัวขึ้นห้องก่อนนะครับ
แต่เอกเดี๋ยวสิเอกเอกเอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอานี่ไปด้วยลูกเอกเอานี่ไปด้วยแต่เอกรอย่าก่อนรอย่าก่อนเอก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 หยุดนี่เอกต้องเอาตำราเล่มนี้ไปอ่านนะจะได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะได้ลูกชายนะ
ห้ามดูนะเอกไม่ได้
อะไรงั้นเนื้อบุญจู่ๆจะมาห้ามไม่ให้ตาเอกดูกระบวนท่าพวกนี้ได้ไงเอาไปเลยเอาไปเลยลูก
กระบวนท่าอะไรครับ
ดูลูกดูเลยลูกดูด้านหนู
คุณแม่นี่อะไรนะคะ
ของฉัน
อะไรเนี่ย
ทำไมเนี่ยมันของฉันปล่อยแล้วเนื้อบุญอย่าแย่งกัน
ว้าย
อ้าว
คุณย่าเรียกผมไว้เพื่อให้ดูไอ้พวกนี้น่ะเหรอครับ
ก็ใช่นะสิก็เพราะว่าตำราเล่มนี้ไงที่ทำให้พ่อกับแม่ของเอกได้เอกกับอามมาให้ย่าเลี้ยงเอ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 ไง
คุณย่าเลิกหวังได้เลยครับ ต่อให้คุณย่าเอามากี่ร้อยกี่พันตำรา ผมก็ไม่มีทางมีลูกกับผู้หญิงคนนี้เด็ดขาด
แต่เอก
โอ้ยคุณคุณย่าคุณย่าคุณผมเจ็บนะครับคุณย่า
คุณแม่ปล่อยหูลูกชายหนูเดี๋ยวนี้นะคะนี่คุณแม่ทำอะไรคะเนี่ยคุณแม่ปล่อยหูลูกหนูเดี๋ยวนี้นะคะคุณแม่นี่ลูกหนูเจ็บหูแดงไปหมดแล้วค่ะเนี่ยคุณแม่คุณแม่ปล่อยสิคะคุณแม่จะทำอะไรเนี่ยฮะ คุณเอ้า
คุณย่า
มาด้วยมานี่สิเร็วอะไร หนูออนเข้าไปอยู่ในนี้ด้วยเลยไปไปไปสิย่าบอกให้เข้าไปไง
คุณย่าครับคุณย่า
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ทำอะไรคะเนี่ย คุณแม่คุณคุณแม่ล็อกห้องทำไมคะ
ถ้ายังยืนยันว่าจะไม่ยอมเข้าหอกับหนูออนนะก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละไม่ต้องออกไปไหนถึงเวลากินเดี๋ยวย่าจะให้เม้งมันยกอาหารเข้าไปให้เองจะดูสิว่าจะทนได้สักแค่ไหน
นี่มันปีไหนแล้วครับคุณย่าคุณย่าจะขังผมเหมือนหมูเหมือนหมาแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ก็คอยดูสิว่าจะขังได้หรือไม่ได้
คุณแม่ทำกับลูกชายหนูแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ทำไม แล้วจะทำไม
คุณแม่คุณแม่คุณแม่เอากุญแจมาเดี๋ยวนี้นะคุณแม่คะ
คุณทำอะไรของคุณนะฮะ
ก็นอนไงก่อนท้องจะร้องเพราะหิว
จะนอน วันนี้
เฮ้ยคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
คุณไปนอนโซฟา
แล้วทำไมฉันต้องไปนอนโซฟาด้วย
ก็นี่มันเตียงของผมผมจะนอนคนเดียว
ฉันก็จะนอนเหมือนกัน
ผมไม่ให้คุณนอน
ฉันจะนอน
ผมไม่ให้คุณนอนผมไม่ให้คุณนอนผมจะ
โอ๊ย ฉัน
ไม่รู้สึก ว่ารักทลายตอนไหน รู้ก็วันที่ใจทั้งใจมีแต่เธอ คำว่ารักเธอ